สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ต้นตาลประจำ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้รถรุ่นยอดฮิตที่ทุกคนถามหาค่ะ เข้ามาแล้วนะคะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นยอดฮิตที่ทุกคนถามหาเลยค่ะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาพิเศษเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ สำหรับคันนี้เป็นระบบปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ เลขไมล์ใช้งานน้อยมากๆนะคะ อยู่ที่ สามหมื่น กว่าเท่านั้นค่ะ ตกแต่งเบาะหนังสีเบจนะคะ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังของรุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าห้องผู้โดยสารเนี่ยกว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคะ และสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ สามารถจุของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ
และหากคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ Civic คันนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่โชว์รูมของเรา Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่หลังโลตัสมอค่ะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่ต้นตาลให้ไว้ด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้าเราจะพามาชมรถรุ่นไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ